พาชม Heka Ai Mattress ที่นอน Ai แบรนด์แรกของโลกค่ะ นี่เป็นที่นอน Ai นะคะ มันจะมีเรื่องของสมอง Ai ที่ฉลาดต่างกันนะคะ ถ้าดูภาพนี้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีสมองกลนะคะ เรียกว่า Generative Ai อยู่นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ที่เห็นขาวๆเนี่ย เราเรียกมันว่า Mechanical Arm ค่ะ มันปรับตามสรีระของกระดูกสันหลังของเราค่ะ เพื่อให้ support กระดูกสันหลังแล้วก็ทางเดินหายใจได้ดีที่สุดค่ะ จะพามาดูตรงนี้นะคะคือ อาร์ ดี Team ค่ะ อาร์ ดี Team ของ Heka Ai Mattress เนี่ยนะคะ อยู่ที่ Silicon Valley ค่ะ ดังนั้นเรื่องของงานวิจัยเนี่ยแน่นแน่นอนค่ะ ถ้าที่นอนปกตินะคะ ทั้งก้อนเนี่ยความนุ่มความแข็งมันเท่ากันหมด เห็นไหมคะว่ากระดูกสันหลังที่แทนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันกลายเป็นโค้งลงหมดแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูตัวนี้ค่ะ มันมี mechanical arm นะคะ มันจะปรับตามโครงสร้างกระดูกสันหลังของเราเห็นไหมคะทำให้ตัวกระดูกสันหลังอยู่ใน position ที่มันเหมาะสมที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ deep sleep เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หายใจดีขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้นด้วยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอกุ๊กไก่อธิบายให้ฟังแล้วก็พาลองนอนเองเลยค่ะ มาดูกันว่ารุ่นไหนเหมาะสมที่สุดนะคะ มีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วยนะ จะบอกให้นะคะ